พักกระเป๋าแล้วออกเดินทาง ชีวิตนี้ต้องโดนให้เต็ม ฝันหวาน
ມາຕອນນີ້ເຮົາກໍມາເລາະຕະຫຼາດ ຕະຫຼາດໄຊສົມບູນ <laughs> ເລາະເບິ່ງວ່າມີຫຍັງແດ່ ສະດຸດສະດຸດ
ยิ้มรับทุกวันใหม่ แล้วเราจะไปถึงที่ปลายฟ้า เก็บกระเป๋าแล้วเดินออกไป แสงแดดเช้าวันใหม่ ความฝันสร้างขึ้นด้วยตัวเราเอง ไม่ทิ้งความหวังไปไหนได้ เที่ยวให้สุดหยุดที่ปลายทาง ไม่มีวันยอมหยุดฝัน ยิ้มรับทุกวันใหม่ แล้วเราจะไปถึงที่ปลายฟ้า เก็บกระเป๋าแล้วเดินออกไป แสงแดดเช้าวันใหม่ ความฝันสร้างขึ้นด้วยตัวเราเอง ไม่ทิ้งความหวังไปไหนได้ เที่ยวให้สุดหยุดที่ปลายทาง ไม่มีวันยอมแพ้ ยิ้มรับทุกวันใหม่ แล้วเราจะไปถึงที่ปลายฟ้า ไม่มีอะไรหยุดเราได้ทะยานไปสู่
ປູ <laughs>
ยอดอันนั้นงามงามค่ะ งาม
ແກະອອກມາໄດ້ສ່ຳໃດ
อ่ะเป็นโหล
ຊື້ຫຍັງ
บัวไล
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຖາມວ່າຊື້ໝາກ
อ๋อเกินมา อันนี้เกินมาไง
มัน
มักมันอ๋อ มักมัน
ໝາກ ມັນ
แซ่บแซ่บมักมันอยู่ไซสมบูรณ์แซ่บแซ่บ
ໝາກ ມັນບໍ່ແມ່ນໝາກມັນ
แซ่บโลราคาถูกๆสามพัน
ອ່າ
ใช้บริการได้เด้อ
ໃຊ້ບໍລິການໄດ້ ເດີ້ວ່າຊັ້ນ
อ่าใครสนใจติดต่อหาสาวน้อยเลยสาวน้อยคนงาม
<laughs> ຍ່າງກັບຍ່າງກັບບາດນີ້ ປວດ ປວດฉี່ອີກແລ້ວ
ภาษากระสี
<laughs> ຫຼາຍໄປວະ ພໍແຕ່ເວົ້າແລ້ວໝໍນັ້ນໄປແລ້ວ ມານຳຄົນຫຼໍ່ນີ້ <laughs> ແລ້ວດຽວເຮົາກໍໄດ້ກັບຫ້ອງຕໍ່ ກັບຫ້ອງກ່ອນຕໍ່
ครับพ่อด้ามเมื่อเลย
สามคนเลยสัตว์หนึ่งสองสามสี่เอาสองคนสองคนเป็นคือ
อยากไปให้ไกลให้สุดขอบฟ้า ไม่ต้องมีแผนแค่ใจที่กล้า กระเป๋าใบเล็กกับความฝันในตา ออกเดินทางไป
สมัยนั้นโอ้ย
อำพรนะพอได้ยินตอนอยู่อันอะไรอยู่ได้ยินอยู่ขับคืออำพรค่ะ
โอ้เจ็บโอ้โห
เออ
เฮ้ยเอาว่าหนักจะได้
โลกทั้งใบคือเวทีของฉัน ขับรถไปไกลกับลมที่พัด